วันนี้นะครับผมได้รวมตัวเพื่อนๆใน ยู เค ของผมนะฮะไปเที่ยวที่ Richmond กันนะครับทุกคนเราจะต้องเดินไปอีกประมาณ สิบห้า นาที
ซื้อขนมไปรอเลย
ใครให้ใครซื้อครับ
ให้เฟย์ซื้อครับ
เพราะว่า
เขาน่าจะหิว
มันปิดแล้ว มึงทำไงอ่ะโกรธว่าถ้าปิด
กูเรียก Uber กลับเลยกูไม่เดินละ
นี่ดูดูดูผู้หญิงนะคอนเทนต์คอนคอนเทนต์คอนใจนี่ถ่ายรูปหยิบแล้วหยิบแล้วสตรอเบอรี่หนึ่งลูกอ่าทำเป็นกินนิดนึงอ่าจังหวัดใหม่ จังหวัดใหม่ จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดเล็กๆ
โคตรเล็ก
จังหวัดใหม่
จังหวัดอะไรเบตงเบตงเบตง
พ่อมึง
ไม่ตรงพ่อมันไม่ใช่
ร้อยเอ็ด
จังหวัดอะไรอ่ะ
บึงกาฬ
บึงกาฬเบตง
มันมีมันมีจังหวัดจังหวัดนึงอ่ะที่สวยอ่ะชื่ออะไรเบตง
เบตงมาอำเภอ
เบตงอำเภอ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel นะฮะวันนี้นะครับผมได้รวมตัวเพื่อนๆใน ยู เค ของผมนะฮะไปเที่ยวที่ Richmond กันนะครับทุกคนตอนนี้เขาทุกคนก็เริ่มมารวมตัวกันแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆก่อนนะครับแล้วไปดูกันว่าวันนี้มีใครไปกับเราบ้างนะครับทุกคนจะเป็นยังไงนะครับเจอกันที่ Richmond และผองเพื่อนที่ ยู เค ได้เลยนะครับโอเคตอนนี้ขอตัวเดินทางก่อนนะครับแล้วไป วันนี้ครับทุกคนอากาศดีมากตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะทุกคนทุกคนก็จะชิวๆนะครับวันนี้ทุกคนก็จะออกมารับแดดกันนะฮะเราก็เดินทางไปหาเพื่อนๆกันก่อนโอเค เดินทางกันต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ
วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้เราไปริชมอนด์ริชมอนด์นะ
ริชมอนด์อยู่ตรงไหนของ map ไปลอนดอน
สายสุดโอเค
แหมไม่โหด
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับอันนี้
เดี๋ยวเรานั่งบัสเบอร์ห้าเก้า
นี่ครับของเพื่อนครบแล้วครบแก๊ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยคนนี้ไม่เคยเจอหน้า
คนนี้ใหม่คนนี้ใหม่
เด็กใหม่
คนนี้คน
หน้า
เด็ก
ใหม่
ใหม่หน้าใหม่ชื่อมังกรครับ
ใหม่ คนนี้เด็กใหม่
นี่ชื่อมังกรนะครับเป็นเพื่อนภูมิกับเพื่อนผมนะทุกคน
คุณหน้ากันดีครับคนนี้
แล้วคนนี้เด็กเก่าชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
เด็กเก่าคนนี้ชื่ออะไร
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีเด็กครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอขึ้นรถบัสสายห้าเก้าเดี๋ยวไปลงวอเตอร์ลูแล้ววอเตอร์ลูไปไหนอีก
เออรู้นั่ง South Eastern ใช่ป่าวะ
พี่บินเข้าไป
ใช่
ชวน
ไม่ South Western ดิ
ไม่รู้จะไปไหม
South Western
South Western
อ่า South Western นะครับ
ไป Richmond
โอเคทุกคนขอตัวเดินทางก่อนนะทุกคนแล้วก็ไปดูกันว่าริชมอนด์เป็นยังไงมาแล้ว let's go วันนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงเอ่อ
กูก็โทรไม่ได้ด้วย
check your bag before you go brother เอาอะไรมาบ้างครับไปครั้งนี้
แจบ้าน
แจบ้านนะห้ามลืมนะเข้าบ้านไม่ได้
หูฟัง
หูฟังนะห้ามลืม
แบตกล้อง
อ่าแบบกล้อง
แค่นี้นะครับที่ผมมา
แสนสอง
ของมึงอะ
มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ภาพไม่ได้
อ่า
ภาพนิ่ง
ยาดม
ยาดมหูฟังเหมือนกัน
อ่า
มีคนบอกให้ซื้อมานะครับ
เอาไปกิน
เอาไปกินแล้วก็มีเสื้อ
อ่า
เสื้อหนาวหนังสือหนึ่งเล่ม
โดนหนึ่งเท
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Richmond
Waterloo Station ก่อนก็ได้นะครับ
เออวอเตอร์ลูเจอกันครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงสถานีวอเตอร์ลูแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งจากแพลตฟอร์ม ยี่สิบสาม จากวอเตอร์ลูนะครับ เพื่อไปริชมอนด์เดินทางกันต่อ
ไปครับ
ไปกันต่อ
อะไรนะเอาของของไปกันต่อรอบนี้นี่สปอนเซอร์พาม ไม่ได้โฆษณานะครับแต่เขาแจกฟรีนะทุกคนเมื่อกี้ โอเค ไปกันต่อทุกคน let's go Say hi หน่อยดิ เร็วโชว์หน่อย ตอนนี้เราขึ้นรถไฟแล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่
Richmond Station นะผม
โอเค
ต้องเดินทางกันอีกยาว เก็บพลังงานกันไว้ก่อน
เดี๋ยวทุกคนเราเจอกันที่ Richmond let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ลงจากสถานี Richmond เป็นที่เรียบร้อย เราจะต้องเดินไปอีกประมาณ สิบห้า นาที
ซื้อขนมไปรอเลย
ให้ให้ใครซื้อครับ
ให้เฟย์ซื้อครับ
เพราะว่า
เขาน่าจะหิว
โอเคครับ ขอตัวเดินทางก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกันที่ Richmond Park let's go โอเค ตอนนี้ทุกคนเราก็ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้แล้ว
แต่ว่าคนข้างหลังไม่รู้ว่ามันใกล้ถึงแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะวางแผนว่า
เราจะถึงก่อน
เราถึงแล้วเราบอกว่าปิด
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันว่า reaction ทุกคนข้างหลังจะเป็นยังไงว่าถ้าปิด โอเคไปดู มันปิดแล้ว มึงทำไงอ่ะ โกรธว่าถ้าปิด
ก็เรียก Uber กลับเลยกูไม่เดินละ
สรุปมันปิดไม่ปิดอ่ะ กูเริ่มเชื่อมึงแล้วเนี่ย ไอ้เจมส์
ว่าปิดว่ะ
ฮะจริงเหรอ
ปิดแล้วทำไงอ่ะพี่เบนปิดแล้วทำไง
ไม่น่าปิดหรอกมีคนข้างในอ่ะ
อ๋อ นี่ฮะเราถึงแล้วทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยซิดเข้าไม่ได้นะเขาห้ามเอาหมาเข้าไปอ่ะ
ติดเข้าไม่ได้ เอากล้องมาเดี๋ยวกูถ่ายให้เสียหายดิสาวสวย
สวัสดีจ้า
อธิบายดิมีอะไรบ้างที่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ต้องไปหากวาง
อ่ากวางกันต่อ
หาสาวอะ
เฮีย
กูล้อเล่นกูล้อเล่น
เจมบอกว่าที่นี่นะครับ มีกวางนะครับทุกคน
ใช่ แต่เรามาสายนิดนึงไม่รู้ว่านอนกันหรือยัง
อ่า <laughs> ตอนนี้กี่โมงฮะ
ตอนนี้ห้าโมงแล้วปกติเขามาตั้งแต่สิบโมงเช้า
โอ้โห <laughs> mission เราวันนี้ก็คือตามหากวางให้ได้ แล้วดูว่าจะเจอหรือเปล่า
อย่างน้อยตัวเดียวแค่
โอเคอย่างน้อยก็ต้องเจอนะ
ขอแค่หนึ่ง
โอเคไป เดินตามหากวาง let's go
A few minutes later.
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในสวนแล้วเราก็เจอนะครับ mission ของเรา complete นี่ฮะกวาง เป็นไงครับเจอกวางแล้ว
ก็ดี
ก็ดีคือ ยังไง
เฮ้ยเอาจริงๆว่าถ้าแผนตรงเนี้ยเหมือนอยู่ประเทศไทยอยู่นะเว้ย เหมือนไหม
<laughs> ไทยแลนด์ โอเค เจอกันต่อครับเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรที่นี่
ไป ไปหาวิวสวยๆดูกัน
ไปส่วนนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก เนี่ยทุกคนดูดิ โอ้โห ใหญ่จัด ถือว่า mission เรา complete นะครับ มาเจอกวางแล้ว ใช่ไหมมิน เรามาดูกวาง
ใช่แล้ว เจอกวางแล้ว
แล้วเป็นไง
ก็โอเคนะ จริงใจวะ
จริงใจสุดๆโอเคนี่ฮะทุกคนที่นั่งเรา
โอเคก็กวาง
ขอนไม้
สวัสดีครับ
มาวันนี้เป็นไงครับต้องถามคนนี้ก่อน
ดีครับสัมผัสธรรมชาติ สัมผัสธรรมชาติ
อันนี้เคยมาแล้วเป็นไงฮะ
อันนี้ผมเคยมาแล้วสวยครับครั้งนี้
เป็นวันชิวๆวันหนึ่งของพวกเราทุกคน
ปิกนิกมาปิกนิก
adventure นิดนึง
เออ adventure นิดนึงปิกนิกนิดหน่อย
ซ้อมไปก่อน
เดี๋ยวเราจะไป hiking กันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าจะไป hiking ที่ไหน
ขอสตรอเบอรี่หน่อยจ้ะ
อันนี้คือกินเองหรืออะไร
ถ่ายรูป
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 จัดจัดกลุ่มกล้องแล้ว
แล้วมึงเชื่อกูปะไม่กินด้วย
เสร็จแล้วเอามาคืน
ไม่กินไม่โกรธนะหยิบไปขนาดนั้นน่ะ
นี่ดูดูดูผู้หญิงนะคอนเทนต์คอนคอนเทนต์คอนใจนี่ถ่ายรูปหยิบแล้วหยิบแล้วสตรอเบอรี่หนึ่งลูกอ่าทำเป็นกินนิดนึงอ่าเดี๋ยวนั่งกันสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปไหนนะ
ไกด์คณะแบทแมน
โอเคครับมันมีคฤหาสน์แบทแมนที่นี่ครับเดี๋ยวเรานั่งกันแป๊บนึงแล้วก็ไปเจอกันที่คฤหาสน์แบทแมนไปขอ
ไม่มี
ทุกคนเราก็นั่งมาสักแป๊บนึง
หมดชื่อคน
แล้วเราก็จะมีกิจกรรมให้ทำเล็กๆน้อย
เราทำอะไรกันครับ
ชื่อชื่อคนแบบ
เล่นเกม
เมื่อกี้เล่นอะไรไปตอนแรก
เมื่อกี้เราเล่นเอ่อ Undercover แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นเกมชื่อว่าอะไรนะชาเย็นแต่ไม่เย็นชานะครับ
โอ้โห ไปคม
เฉียบเฉียบสามคนนี้อยู่ด้วยกัน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ่อใต้เอ่อยากชิบหาย
ฮะ
หอยอร่อย
สุราษฎร์
โอเค
กดลงกดลงกดลง
อยู่ใต้เหมือนกัน
ใต้เหมือนกัน
อะไรอีก
เข้าจังหวัดเนี้ยคือเริ่มเอาเลยประจวบไปอันนึง
ตากตาก
เพชรบุรี
ไม่ไม่ไม่
เลยประจวบลงใต้
พาพาให้เลย
ทอน
อ่ะ
อะไรอะไร
โด
เออขอไม่ความรู้เยอะ
เหนือ
รถม้ารถม้าแกลำพูน
ลำปาง
ลำลำลำ
ลำปางโอเค
ลำ
อยู่
เนวินชิดชอบ
เนวินเนวิน
ทีมบอลยูไนเต็ด
ไม่ใช่เนวิน
อีสาน
บุรีรัมย์
เยส
บุรีรัมย์
ไม่รู้เรื่องเลย
จังหวัดใหม่ จังหวัดใหม่ จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดเล็กๆ
โคนเล็ก
จังหวัดใหม่
เบตงเบตง
พ่อ
พ่อไม่ใช่
จังหวัดอะไรอ่ะ
บึงกาฬ
เบตง
มันมีมันมีจังหวัดจังหวัดนึงอ่ะที่สวยอ่ะชื่ออะไรเบตง
เบตงมาอำ
เบตงอำเภอ
มาตามพวกผมเล่นทุกคน
ภาคเหนือ
มามี
ครูครูทำหน้าที่อะไร
สอนแมวแมวสอน
ถูก
ยอด
เออ
จังหวัดบ้านกู
ใกล้ๆกรุงเทพ
เออนนท์นนท์นนท์
เนี่ยกูว่าเราทายดีไว้มึง
แบ
ผีผี
แพ้แพ้
มึง
พึ่ง
มันคือ
ราชบุรี
เออว่ายน้ำในอะไร
เขาช่องลม
สระบุรี
เย็ดโด
จังหวะ
จัด
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยว
ไทย
เฮ้ยสอง
จัด
โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
พระอะไร
พระเราทำอะไรทำอะไร
รถรถรถน้ำ
ไม่ใช่คำว่ารถอีกคำหนึ่ง
ลาดลาด
ไม่ใช่
นครศรีธรรมราช
ข้ามปะ
ข้ามเลยข้ามข้าม
ลิง
ลพบุรี
ลพบุรี
เอ้ยหมดแล้ว
เคียแก๊ส
X
เออถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อนี่ชื่อชื่อคนใช่ไหม
เออข้ามข้ามอะไรข้าม
โหนี่ยากกับโบราณสัตว์
เจ้าของโรซ่าคนไทย
สายเพนสายเพน
ธนาคารธนาคารเออ
เชียร์กูจะทาหน้าทาหน้า
แป้ง
เออ
อร่อยอร่อยของเกาหลี
เกาหลีน้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เออ
คนอะไรที่บิงซูวะ
มีเงินเยอะมีเงินเยอะ
ในหลวง
มีคำว่ารวยมีคำว่ารวย
รวย
มารวย
ไม่ใช่
สมรวย
เออ
ธนาคาร
ธนาคาร
เก็บตังค์เก็บตังค์สีชมพูธนาคารสีชมพู
เออมันอีกรอบ
ไหทองคำ
ลำไย
ลำไย
เบอร์อะไรเบอร์อะไรกลุ่ม
เปิดเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เบอร์มงคลมงคล
ไวเลต
วิโอเลต
วอเทีย
ไม่เออ
วอเทีย
พวง
พวงอะไร
มาอะไร
เป็นเส้นเส้น
ความเจ็บนี้ไม่
ไม่มีเสียง
อเมริกาเซ่
ไม่รู้อ่ะ
ไปฟังแก้ว
บัดดี้กับหวายบัดดี้กับหวาย
มี
โนกินกับน้ำเงี้ยวกินกับน้ำเงี้ยวกินกับน้ำเงี้ยว
ขนมจีน
เออ
ที่หนึ่ง
number one
ไม่ได้โอ้โห
อะไรวะ
สุดยอดเลยครับตากล้องส่วนตัวพี่
เราไปส่องสัตว์ค่ะเราไปส่องสัตว์
เดินผ่าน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 โอ้โห ล้ำจัดล้ำจัด
งานกล้องติดต่อนะครับ พร้อม
นี่นี่ทุกคนเรากำลังจะไปดูกวางครับกวางออกมาแล้ว
ต่อไปจะเป็นรายการ National Geography สาม สอง หนึ่ง เริ่มและนี่คือคนที่จะมาดูกวางในวันนี้ speed แล้วไม่ได้กวาง
เขากดตากล้องมาครับ
น่าจะโกรธที่อ่ะ
ถ้าเต็มร้อยให้เวลเลย
กลัวเกิน อันนี้เรามาอยู่ไหนฮะ
นี่ก็ริชมอนด์นะเป็นเมืองริชมอนด์แต่ว่าพามา spot สวยๆหน่อยให้สาวๆถ่ายรูป
โอ้โห อย่างที่
กล้องกูดิกล้องกู
ครับผ่านไปแบบนี้
เราเข้าสวนกันครับทุกคน spot สุดท้ายของวันนี้
ก่อนกลับ
ก่อนกลับแล้วเราก็จะปิดคลิปแหละ
Yes sir
นี่ครับ ตากล้อง โมเดล ตากล้องส่วนตัว ทุกคนดูวิวครับ ตอนนี้ลงมาตรงน้ำแล้วนะครับ แล้วดูไปฝั่งนู้น โอ้โห
Very good เหมือนอันนี้ปะกาญจนบุรีปะ
หนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะโอเค นี่ครับทุกคนไม่ต้องพูดอะไรมากให้ภาพมันเล่าเรื่อง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ให้ทุกคน ชมธรรมชาติเรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็นที่อีกที่หนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ ไม่ใช่แบบว่าที่ที่ tourist spot เข้ามากันนะทุกคน อันนี้ก็เพื่อนผมอยู่มา สี่ ปี ห้า ปีแล้ว
เพิ่งเคยมาสองครั้ง
เพิ่งเคยมาแค่สองครั้ง
นี่ครั้งที่สอง แต่ทุกครั้งที่มาคือกลับไปแบบเต็มเปี่ยมทุกรอบ
อยากกลับมาอีก
อยากกลับมาอีก
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะทุกคนก็ใครที่อยากให้ผมไปไหนในอังกฤษหรือว่าในยุโรปเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับเผื่อเราจะไปได้เราก็จะไปให้ทุกคนนะ คลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ Sydney Channel เลยนะครับสำหรับวันนี้ Sydney Channel กับเพื่อนๆทุกคนขอตัวลาไปก่อนนี่
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันครับผมบ๊ายบาย let's go.